สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube มัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะมีทั้งเพจมีทั้ง TikTok นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะไปเจออันไหนนะครับ ก็ใน TikTok ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรที่มันสั้นๆนะครับสามารถใส่เพลงได้อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้นะครับเราจะมาดู พฤติกรรมของลูกม้ากันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเกิดมาได้13วันนะครับ ลูกม้าเนี่ยตอนนี้นะครับ13วันนะครับก็ ตั้งแต่เกิดนะครับตั้งแต่เกิดมาก็ภายใน1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับเขาก็จะตั้งไข่นะครับอันนี้ความไวเนี่ย พูดไม่ได้นะครับอยู่แต่ละตัวนะครับถ้าออกมาก้านยาวแข้งขายาว อย่างเงี้ย มันก็จะนานหน่อยนะครับ มันหาสมดุลนานหน่อยนะครับ ก็คืออย่างเจ้าฝันหวานเนี่ยรู้สึกว่าจะ หาสมดุลนานหน่อยนะครับถ้าเป็นมัจฉากับก้านภูก็เร็วกว่านี้นะครับวิ่งวิ่งวิ่งคึกคึกคึก ก็พอเขายืนได้นะครับยืนได้ก็ เข้าเต้าหานมหิวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรามีหน้าที่นะครับถ้าหาเต้าไม่เจอนะครับก็เหมือนเจ้าขวัญเนี่ย คือประเด็นผมไม่ได้อยากทำคลิปอะไรให้มันยุ่งยากหรอกนะครับแต่ ในเมื่อแม่ม้านะครับเต้ามันไม่ลงหัวไม่ลงเราก็ต้องรีดใส่ขวดนะครับอันนี้ในกรณีที่แบบว่า มันเหมือนถ้าเป็นคนก็คือนมตาบอดนะประมาณนั้นนะครับก็คือก็ต้องใส่ขวดให้นะครับ แล้วก็บวกกับว่าแข้งลูกม้ามันยาวนะครับขายาวมันเลยก็หาเต้าเจอยากไปแทงเข้าซอกเต้าแม่บ้างซอกขาบ้างอะไรเงี้ยนะครับคือในกรณีที่มันเกิดปัญหาแบบนี้นะครับเราถึงจะทำแต่ถามว่าถ้า ไม่มีปัญหาแบบนี้นะครับหัวนมมันลงเต้ามันลงลูกกินง่ายโอเคจบไม่ต้องเราก็ไม่ต้องมาเหนื่อยป้อนนะครับแต่ในกรณีที่เป็นอ่ะคือขวัญมันมาแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ อะไรจะชวนเล่นจะชวนเล่นใช่ไหมจะชวนเล่นทำหน้าแบบนี้จะชวนเล่น ชวนดีเล่น ก็ เราก็มีการรีดนมนะครับเรามีการรีดนมใส่ขวดให้ลูกม้ากินนะครับเสร็จปุ๊บ ลูกม้าเกิดมามีฟันไหมยังไม่มีนะครับฟันไม่มีมีแต่เหงือกนะครับเป็นม้าเหงือกนะครับม้าเหงือกน้อยนะครับก็ประมาณวันที่3นะครับวันที่2เนี่ย ได้2วันนะครับได้2วันเนี่ยเหงือกจะเริ่มตุมๆนะครับเหมือนฟันจะแทงขึ้นมานะครับวันที่3จะมีฟันโผล่มานิดนึงนะครับวันที่4ฟันโผล่แล้วนะครับอันนี้ผมก็ถ่ายคลิปไว้แต่ทีนี้เนี่ย เอามาประมวลในคลิปเดียวให้ฟังเลยดีกว่านะครับและส่วนฟันน้องเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฟันให้ดูนะครับเปิดปาก ให้ดูฟันนะครับก็ ฟันจริงๆอ่ะมันออกตั้งแต่ประมาณวันที่3นะครับจะเห็นขาวๆนะครับแล้วก็วันที่4ก็ออกมาเยอะนะครับตอนนี้13วันแล้วนะครับ แล้วก็พัฒนาการฟันนะครับก็3วันเริ่มโผล่นะครับเริ่มโผล่นะแต่กินหญ้าได้จริงๆที่เราจะเห็นจะชัดก็ประมาณวันที่4นะครับ ทำไมเร็วใช่ไหมมันเป็นสัตว์ แทะเล็มนะครับแล้วก็มันต้องกินหญ้านะครับมันก็จะเลยเร็วหน่อยนะครับมันก็จะมาช้าเหมือนคนไม่ได้นะเพราะว่าตามธรรมชาติแล้วเขาก็ต้องหากิน เสร็จปุ๊บนะครับ เรื่องของความแข็งแรงนะครับการวิ่งการอะไรเงี้ยเขาก็จะคึกคักตั้งแต่เขาดูดนมได้เขามีแรงเนี่ยเขาก็จะเริ่มคึกคักเริ่มแบบกระโดดโลดเต้นบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วแต่ตัวเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ วิ่ง speed นะครับก็จะเป็นครับตามธรรมชาติของลูกม้าเลยนะครับก็คือธรรมชาติเลย อันนี้จะ ไม่มีตัวไหนที่ไม่คึกนะครับมันก็จะมีคึกกระโดดโลดเต้นดีดลูกหลังอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ ส่วน หนึ่งสิ่งที่ได้มาและมีหลายๆคนบอกว่าที่บ้านไม่เห็นเป็นเหมือนฝันหวานเลยนะครับ คือ หนุนตักนะครับหนุนตักเดินเข้าหาคนนะครับอ้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ผู้ชายบ้านนี้เป็นนะครับก็คือผู้หญิงบ้านนี้จะลีลาหน่อยนะครับ แต่ผู้ชายเนี่ยอ้อนนะครับขี้อ้อนไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับก็เป็นอะไรที่เรามีนะครับ เป็นอะไรที่เรามีแล้วเราก็ เล่นกันกอดกันหอมกันจุ๊บกันนะครับต่อให้ดื้อแค่ไหนผมก็เข้าหาอยู่ดีนะครับยังไงผมก็เล่นนะครับ ส่วนลวดลายนะครับลวดลายน้องก็ชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวรอถ่ายสีอีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้ตั้งแต่นี่นะครับ มายาวมาถึงนี่นะครับ ด้านหลังนะครับชัดเจนนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันอันนี้มาถึงนี่นะครับ ถามว่า ระวังตัวไหมผมระวังนะครับเพราะว่ากลัวเขาดีดเหมือนกัน เพราะไม่อยากให้เป็นนิสัยนะครับแต่ไอตัวนี้ไม่ค่อยดีดนะ เพราะดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยคึกดีด แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบ วิ่งนะครับเกาก้นได้อะไรได้นะครับดูนะนี่นะ เกาก้นเกาก้นเกาก้นอ้อนไงอ้อน ถ้าพวกอ้อนๆอ่ะมันจะไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะครับมันบางตัวลูกม้าก็คือ เวลาเราเข้าด้านหลังนะครับเขาก็จะมีการหยอกด้วยการแบบ เอาก้นกระทุ้งบ้างดีดบ้างเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติเลยนะ บางตัวมันเป็นจริงๆนะครับเราถึงต้องเซฟนะครับ ผู้หญิงบ้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนะครับลูกม้าตัวเมียส่วนใหญ่จะเป็นลูกม้าตัวผู้ไม่ค่อยเป็นลูกม้าตัวผู้จะแบบ ชอบอ้อนชอบแบบให้อ้อนครับดู มันเล็มหญ้า ดู <laughs> จะกินหญ้า มันก็ฉลาดอยู่นะ ปากไม่ถึงก็ต้องฉีกขานะครับ เอาจะกินหญ้า ถามว่าสิ่งที่มีพัฒนาการคือ ก่อนหน้านี้นะครับที่อยู่ตั้งแต่ฟันออกก็เริ่มเข้าล้างหญ้าแม่นะครับเริ่มเล็มหญ้าเริ่มอะไรเงี้ยนะมันเป็นสัตว์กินหญ้าอยู่แล้วมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ดู ดูลิ้นดูลิ้น <laughs> นะ สัตว์น้อยนะทำอะไรก็น่ารักไปหมดอ่ะ กินได้ไม่ได้ไม่รู้ ขอเล็มไว้ก่อน ได้หญ้าหรือได้ดินก็ไม่รู้ <laughs> และอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นแผลแบบนี้นะก็คือ เขาใช้ข้อเข่าเขาอะนะครับดันขึ้นบ้างอะไรบ้างแล้วไปไม่แน่ใจว่าไปโดนอะไรมาบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็หลังจากที่ iPhone ดับไปนะครับเพราะเมื่อกี้ตอนถ่ายมันร้อนนะครับ มา เดี๋ยวเราลองเอาลูกม้าวิ่งกันดูนะครับแล้วก็ ถ้าได้ยินเสียงถุงแบบเนี้ย ต่อให้เป็นลูกม้าเล็กๆอ่ะจะตกกระจายไหมนะฮะ ลูกยังไม่ทันตกกระจายแม่ออกสตาร์ทก่อน <laughs> ความเป็นม้าแข่งนี่เซนส์มันไวจริงๆนะ เอาวิ่ง ดู วิ่งเบียดแม่ ดูจังหวะขามีจังหวะแบบ ยกลอยด้วยนะครับ อาหามีการยกสับด้วย นี่เริ่มจับจังหวะได้ละโอเคโอเคสวย โอเคสวยยกขาสวย ดูเด้งดึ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 งโอเค <laughs> เรียนแบบแม่ไงแม่ไปฉันก็ไปด้วย <laughs> ไปไงไปท่าเดียวกันจะได้จังหวะเดียวกันนะฮะ วันก่อนนี่วิ่งแซงแม่นะ ควบนะครับควบวิ่งแซงนะครับ หยุด พอแล้วพอแล้วหยุด ดีแค่ลองเฉยๆไม่ได้วิ่งให้จริงจัง หยุด เสร็จแล้วแค่นี้แหละ ดีให้ลองวิ่งแค่นี้แหละ ให้ผ่อนหวานมันวิ่งดูว่าสเต็ปมันเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนไปหรือยัง สเต็ปมันเริ่มเปลี่ยนนะครับเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้นแข้งขานะครับ ก็ เป็นอะไรที่เราเช็คกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารการกินนะครับการถ่ายนะครับ แล้วก็ เรื่องของสุขภาพนะครับเราก็จะเช็คนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องประจำที่ต้องเช็คไม่เช็คไม่ได้นะครับ ถามว่า ในคอกมีอะไรให้บ้างนะครับในคอกนอกจากหญ้า หญ้าแม่นะครับที่น้องจะไปแจมนะครับฝันหวานไปแจมแล้วก็มีน้ำนะครับทีนี้ก็มีน้ำถังอีกนะครับถังเล็กนะครับ เราก็ใส่ไว้น้องจะได้ก้มกินง่ายนะครับ อันนี้ก็ เพื่อตัวเล็กเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยกลัวนะครับบางที อาจจะหิวน้ำที่มันมากกว่านมแม่อย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่มีน้ำกินนะครับแล้วทีนี้ถ้าเป็นอ่างใหญ่ มันก็จะโงกคอยื่นคอลงไปในอ่างไม่ได้นะครับเราก็ อ่ะโอเค ก็มีถังให้นะครับเป็นถัง20 ลิตรนะครับ ลูกม้าก็จะ ชะโงกคอเข้าไปกินได้ วิ่งไปวิ่งมาก็แวะเข้าเต้านะครับโชกก่อนตอนนี้มาเดี๋ยวเรามาดูฟันน้องกันดีกว่า มาดูฟันฝันหวานดีกว่าว่า ยาวขนาดไหนแล้วไหนมาดูฟันหน่อยสิ เร็ว อ่ะ ดูฟันหน่อยเร็วลูกมา นี่ดูฟันหน่อยฮะ <laughs> หนี ถ่ายมือหนึ่งจับมือหนึ่งนี่เดี๋ยวต้องรอมันนิ่งๆก่อนมันเพิ่งวิ่งเสร็จมันคึก แหม่ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ ไหนดีดูฟันหน่อยจิ ดีดูฟันหน่อยดูฟันน้องหน่อยดีดูฟันน้องหน่อย ดูฟันน้องหน่อยยังไงฟันน้อยๆยังไงฟันน้อยๆนะครับ นี่ฟันน้อยๆเนี่ยดีๆก่อนดีๆก่อนดีๆก่อนนี่ ฟันน้อยๆ ฟันออกแล้วฟันฉี่ชี่ ฟันหน้า <laughs> ฟันกรามไม่แน่ใจนะครับไม่กล้าล้วงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเขาบดอ่ะถ้าฟันเขาออกแล้วเวลาเขาบดอ่ะ นิ้วแตกนะครับเลือดออกอันนี้ก็ อย่าไปเสี่ยงนะครับดูฟันหน้าก็พอนะครับถ้าฟันหน้าออกฟันกรามก็น่าจะมีแล้วแหละเริ่มมาแหละนะครับ ก็อย่าไปเสี่ยงนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากรู้อยากเห็นเกินอันนี้เขาล้วงเข้าไปแล้วก็จังหวะเด็กมันบดนะครับแล้วฟันค่อนข้างที่จะ กรามเขาใหญ่นะครับกำลังบดเขาสูงนะครับเกิดเขาบดแกลบนะครับ หัวโป้งแตกนะจะบอกให้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะอันนี้เรื่องจริงนะครับก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ความเป็นเด็กก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็ พัฒนาการในช่วง13วันนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ โซนนะไม่มีอะไรหรอกโซน แล้วส่วนใหญ่ กินนมนอนกินนมนอนกินนมนอนนะครับจะประมาณนี้ แล้วก็พยายาม ศึกษา เลียนแบบพฤติกรรมแม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินหญ้าการกินอาหารนะครับ เหมือนวิ่งเมื่อกี้ยัง ก้าวขาไม่ค่อยได้จังหวะแต่พอสักพักหนึ่งนะครับไปตามสเต็ปแม่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจากที่เบียดแม่ก็เว้นระยะได้นะครับ ก็เป็นพัฒนาการที่ลูกม้ามันจะมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มาฝาก FC ดูกันนะครับ ส่วน จุดนะครับก็ เดี๋ยวรอถ่ายขนนะครับ รอถ่ายขนอีกทีน้ำก็ยังไม่ได้อาบเลยเนี่ยฮะตั้งแต่เกิดมายังไม่ได้อาบน้ำเลย ฮะทำหน้าอย่างนี้เนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยดียังไม่ได้อาบน้ำให้เลย วันก่อนก็อาบน้ำพี่ๆไป ยังไม่มีเวลาอาบน้ำอะไรวันนี้ก็เอารถไปทำนะครับจุดเขาจะอยู่ตั้งแต่นี่เลยนะครับนี่ครับ นะเกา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 โอเคเกาเกาใช้งานดีเลยเกาโอเคโอเคเกาตรงนี้เกาตรงนี้คัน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  คัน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 อ่ะคันขาด้วยคันปกด้วยอ่ะให้เกาเกาเลยเกาคันคันปกคันปก อ่ะคันให้คันคันก็เกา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 ไงก็เกาให้ไงคันไง อ่ะคันก็เกา อ่ะเกาให้ <laughs> ห่วงอะไรเล่า ถามนิดเดียวทำไมเป็นห่วง ดูดูดู มันก็แก้เขินเหมือนกันแหละวิธีแก้เขินลูกม้าก็มีอย่างเดียวเข้าเต้า เข้าเต้าแกล้งดูดนม หอมไหมน่ะหางแม่เหม็นจะตาย เหม็นฉี่เหม็นอะไรก็ไม่รู้ มันหอมไหมน่ะ เดินเข้ามาเล่นละเดินเข้ามาเล่นเองละฮะฮะมันทนไม่ไหวหรอกไอเนี่ยจุกกัน มันเคี้ยวอยากกัดหมกลูกม้าน้อยเนี่ยฮะ ได้ไหม พี่มัจฉาเราว่าแล้ว พี่มัจฉาเราว่าแล้วเนี่ย <laughs> ดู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 ขี้ม้าอ่อนลูกม้าขี้อ่อนนะ ขี้อ่อนเนี่ย ทำไม หมดฤทธิ์แล้วเหรอจะอ้อนแล้วเหรอฮะขี้เกียจเล่นตัวแล้วใช่ไหมจะอ้อนแล้วใช่ไหมฮะ ขี้เกียจเล่นตัวแล้วจะอ้อนละเกาให้เกาให้ นี่เกาให้นี่เกาให้ จะคันแต่ฝั่งนี้แหละอ่ะคันแต่ฝั่งนี้ อ่ะดูสายหางทุกดิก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  สายหางทุกดิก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  อ่ะกันตูดกันตูดคันตูดเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย มัจฉาวอนนะครับเดี๋ยวจะเอาถุงนี่แหละคือถุงที่ฝึกมัจฉา ถุงนี่แหละคือถุงที่ฝึกมัจฉา เพราะเดี๋ยวมัจฉาจะต้องไปผสมแล้วนะฮะ ก็ วางแผนไว้วันที่ประมาณวันที่10 กุมภาพันธ์นี้ก็จะเคลื่อนย้ายนะครับเอาไปผสมนะ ก็ จะงี่เง่าหน่อย เอาไงขวานเข้ายัง ไปดิจะปล่อยพาลูกเข้านะ